รื่องนะครับ มีตัวเครื่องกับแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวชายคีย์นะครับสำหรับเปิดโหมดเด็ก
อืม
นะครับ เสียบแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโหมดเด็ก ก็จะอยู่ในนี้เลย
ตัว pad ของโหมดเด็กไม่ต้องห่วงนะครับว่า pad ไหนจะอยู่ข้างหน้าหรือจะอยู่ข้างหลัง
นะครับ ครับ ใช่ เพราะว่า
เสียบได้หมด
เราแปะได้หมดเพราะมันเป็น biphasic ครับ
อ่า กลับได้หมดครับ ครับคือคือเราเรา
อืม
กรณี
ไม่ต้องสนใจเอาใบนี้ เอ๊ะจะติดตรงไหนดีนะครับ ไม่ต้องก็แปะเข้าไปเลย
อืม
กรณีของผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ
นะครับ ใช่
ไม่จำเป็นว่าต้องติดบนติดล่าง
สลับกันได้
แต่ว่าถ้าเกิดมันมี
อืม
point ให้เราเห็นแล้วอะ
อืม
แล้วเราไปติด ผิดเพี้ยนจากที่เขา point ไว้ให้อะ
อืม
เราจะถูกมอง
ว่าเราทำไม่
ใช่
ไม่ปกติ
ถูก อ่า
ใช่ ทั้งที่มันมันคือเรื่องปกติ
ปกติอืม
ใช่
นะครับ อันนี้ แพดนะครับ ก็คืออันนี้แพดหลักเสียบไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ที่แถมมาคือแพดสำรอง
อืม
นะครับ สมมุติว่าเราใช้แพดไป จนกาวมันติดไม่อยู่ละ จนเครื่องมัน alarm แล้วว่า
อืม
เวลาเครื่อง alarm อะครับ ที่มันดังติดๆเนี่ย เราอยากรู้ว่ามัน alarm เพราะอะไรเราก็กดปุ่มนี้
มัน
กด
มัน
ก็จะบอก
หนึ่งครั้ง
จะบอกมันจะพูดเป็นภาษาไทยเลยว่าเป็นที่อะไร อย่างเขาบอกว่าแพดเนี่ยหมดอายุละ นะครับ ก็คือเราใช้จนหมดอายุละ หรือว่ามันหมดอายุตามเวลาของมันเนาะ
อืม
แล้วก็จะอ่า ถอดออกแล้วก็เอาแผ่นสำรองใส่ นะครับใส่เอ่อใส่ไว้คือมันไม่ใช่แผ่นสำรองหรอกก็คือแผ่นจริงนี่แหละ
อืม
แล้วก็ใส่ไว้แล้วก็ติดต่อที่บริษัทมานะครับเอ้ยตอนเนี้ย
อืมอืม อืม
แผ่นใช้ไปละนะครับ
อืม
จะได้เอ่อทำไอจะจะได้ไอมีมีใช้ตลอด
เพราะมันมีช่วงบางช่วงเวลาที่ของบริษัทจะมีที่ขายไม่ได้อะครับ
นะครับ อืม
อืมแต่ยังใช้ได้อยู่อ๋อโอเค
ก็จะส่งมาให้
จะส่งมาให้ครับ
แล้วคู่หนึ่งจริงๆเท่าไหร่พี่ถ้า
พันแปดครับ
พันแปด
พันแปด
นะครับ อันนี้ก็มีแพดสองอันนะครับ เครื่องแบตเตอรี่ อันนี้สายสะพายนะครับ
ใส่สะพาย ใส่ไปเลยก็ได้พี่จ้อย
โอเค สายสะพาย
จะเป็นเครื่องแรกที่เอกชนออกใช้อะเนี่ย
ครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเป็นคู่มือนะครับ
อ่านจบเป็นเซลล์ได้เลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ละเอียดมาก
เดี๋ยว ไปอ่านแล้วกัน
ครับ ก็ว่างก็ลองอ่านดูนะครับ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยครับ
อืมอ่านแล้วเป็นเซลล์
พอได้อยู่เลยนะ
เผื่อได้มาขายจริงๆ
ภาษาไทยนะครับ
จะได้คุยกับกับกู้ชีพรู้เรื่อง
เออ
มันจะบอกทรายว่า กราฟขึ้นไฟฟ้าหัวใจเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ปล่อยที่กี่จูล ปล่อยไปแล้วกี่ครั้ง อะไรประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวผมทวนนิดนึงหน่อยที่ที่พี่บอกว่าเราถ้าเราจำไม่ได้ว่าเรา ซี พี อาร์ ไปกี่ครั้งเราช็อตไปกี่ครั้งนี่
กดตัว ไอ ค้าง กดค้าง
ตัวนี้ครับ
พี่กล้วยกดเลย
อ๋อ
การฝึกหัดถ้าเป็นกรณี
อ้าวเป็นฝึกหัด
โอ้อันนี้อันนี้มันเป็นแผ่นเป็นแผ่น
ฉุกเฉิน ให้ถอดปลั๊กแผ่นแพดสำหรับการฝึกหัด
กดค้างครับ
และเสียบปลั๊กแผ่นแพด
กดค้างตัวนี้
อ่า
ใช่
กระตุ้นหัวใจ
มันจะบอก
กด
อืม
กดค้างแล้วก็ปล่อย
ปุ่มไฟกระพริบสีน้ำเงินเพื่อเลือกแผนการ
ใช่ครับ
ปิดปิดกดปิดเลย
ฝึก
แล้วถ้าเกิด
กด
จบ
ถอด
กดค้าง
การ
เสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณหน้า
จบการใช้งานทุกอย่าง
ถ้าเกิดไม่มีประเด็นใด
ก็กด
ๆ ก็กดปิดครับ
ก็กดปิด
กดที่ปุ่มสีเขียว
อืม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมีประเด็นห้ามถอดแบตเตอรี่แล้วโทรหาผม
มีประเด็นคือเช่น
มันปิดไม่ได้อะ
ข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายอ๋อ โอเค
เธอมาทำให้ญาติฉันตายอ่า
ตายเออ
เธอเอาไอ้เครื่องเนี้ยมาทำให้ญาติฉันตายนะ
ว่า เออ
โทรหาผมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งเครื่องของบริษัทมาให้
อืม
แล้วทางเนี้ยส่งเครื่องของที่นี่กลับไป แล้วผมจะดึง
ข้อมูล
ข้อมูลให้
ว่าทำอะไรไปบ้าง
ใช่ ไปถึงณซีนตอนแรกแปะปุ๊บคลื่นไฟฟ้าหัวใจของเขาเป็นยังไง
อืม อืม
เพราะเคยมีที่กรุงเทพครับเป็น อ่า เป็นอสไม่ใช่เป็นอสมเป็น ถ้าเกิดแถวบ้านเราจะเรียกรพสต
อืมอืม
อ่า เป็นศูนย์อนามัยครับ
อนามัย
เขาได้รับแจ้งเหตุ arrest มา เขาก็วิ่งไป
อืม อืม
แล้วเขาก็แบบก็แปะแล้วก็ ซี พี อาร์ ไปประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ขึ้น แล้วเขาก็เลยข้องใจว่าทำไม
อืม อืม
เครื่องไม่สั่งให้เขาช็อก แล้วคนรอบๆข้างเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ช็อก
อ่า คือเครื่องไม่สั่ง
เครื่องไม่สั่งครับ
เครื่องประเมินแล้วมันไม่
คืออ่าพอถอดกราฟไฟฟ้าหัวใจมาปุ๊บ คลื่นมาเป็นเส้นตรงตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่แปะ แล้วพอปั๊มไป wave มันกลับมาครับเป็น วี เอฟ
อืม
พอ wave กลับมาปุ๊บ เครื่องกำลังจะสั่งสั่งให้ช็อคปุ๊บ คนไข้มี pacemaker ในตัว
อืม
pacemaker เขาเสีย
อ๋อ
pacemaker ปล่อยกระแสไฟมา เครื่องจะสั่งให้ช็อค เครื่องก็เลยสั่ง stop shock ซี พี อาร์ ต่อ เพราะว่าตัวเครื่องเขาจะให้เกียรติของที่อยู่ข้างในตัวก่อน
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าเครื่องก็ไม่รู้ว่าตัวนั้นจะเสียหรือจะไม่เสียครับ
อืม อืม
แต่ด้วยเป็นกรุงเทพ
อ๋อ
ขนาดกรุงเทพกู้ชีพยังมาแบบครึ่งชั่วโมง รถติดจัด
รถติดแปลว่าที่เลยที่เร็วกว่า
อืม <chuckles>
ที่เลยเร็วกว่า
อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นครับว่าถ้าเกิดมีประเด็นห้ามถอดแบต
ทำครับแบบคือสามารถที่จะเอาข้อมูลดึงออกมาได้หมด
ใช่
ก็คือติดต่อทางพี่เลย
ใช่ครับ
อืมโอเค อืม
ครับแล้วก็ ส่วนสมมุติว่าเราติดติดแพดไว้นะครับทำ ซี พี อาร์ อยู่แล้วก็กู้ชีพเข้ามารับเนี่ยถ้ายังมีการ ซี พี อาร์ อยู่ก็เอาเอาทั้งเครื่องทั้งแพด
ไปกับเขาเลยเออ
ไปกับเขาเลยแล้วเราก็ไปเก็บ
นอกเสียจากเขาบอกว่าจะใช้ของฉัน
ตามไปเอา
อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเตรียมตุกของเขามาแล้วเขาจะใช้ของเขาเรา
ก็เรื่องของเขา
ก็
ก็
กู้ชีพกู้ชีพที่
ดึงออก
ถอดออก
นี่ใช้ defib หรือใช้
ใช้นี่ครับ
เอ อี ดี เอ อีดี
เอ ดีใช่ครับ
เหมือนกัน
นี่ยี่ห้อเดียวกันเหรอมั้ง
อืมถ้าเกิดยี่ห้อเดียวกันก็ถอดแจ็คให้เขาไปเลย
อืมเนาะ
แล้วเอาเครื่องกลับ
อ่า
แล้วก็ไปขอเบิกเขา
แล้วก็ตอนถ้าถ้าเขาถ้าเขามีให้เบิกนะครับแล้วก็ คืออย่างสมมุติว่าเราจะเอาแผ่นเนี่ยกลับกลับมาใช้อีกครั้งอะเนาะเราก็นะครับต้องระวังตรงกาวตรงนี้
อาจจะยากอยู่ อ่า อืม
คืออยากจะบอกว่าแผ่นจริงอ่ะกาวเหนียวมาก เหนียวแบบดึงขนหลุดอ่ะ ครับเหนียวมากแล้วก็
โอ้โหแฟกหมดเลย
ให้ระวังสมมุติว่ามันแปะลงไปกับดินกับทรายเนี่ย
มันจะเม็ดดินเม็ดทรายมา
อืม
มันจะเอาเม็ดดินเม็ดทรายไม่ออกนะ
อืมต้องระวังมาก
ใช่ต้องระวังมากเพราะว่า
ถ้าเกิดมีการช็อกแล้วมันไม่แน่นนะครับมันจะมีการ burn
อ่า
ๆอืม
ที่รอบ
ครับแล้วก็เวลาเราแปะคืนนะครับก็พยายามแปะให้มันแนบกับไอ้ปุ่มเนี้ย
ปุ่มแม่เหล็กเนี่ยครับ
อืม
ปุ่มแม่เหล็กเนี่ย
มันจะไม่ alarm
อ่าเครื่องมันจะไม่ร้องเราก็ใช้ต่อได้อีก
อืม อืม
ครับ อันนี้เรื่องการการใช้เครื่องมีอะไรสงสัยอีกไหมครับ
<laughs> ไม่แล้วครับ
ไม่ไม่สงสัยเรื่องการใช้เนาะงั้นเอ่อลองลองทดลองใช้ดูดีกว่าครับ
ได้มา
ลองดูครับอันนี้คุณ
หุ่นมันไม่ค่อยโอเคเลยพี่โก้
ไม่คือคือทดลองว่าเราเปิดเครื่องกดปุ่มติดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
มาคนใช้ประจำ
พอดี
ทดลองคนแรกเลย
นอนลง
หาคนไม่ใช่
เฮ้ยผมแปะไอ้นี่ใหม่ผมแปะเทปอ่ะ มันเหมือนมันไม่เชื่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาตัวแปะเทป
จิตเวช
ไม่ไม่เทปอยู่นี่
พัฒนาป่ะพี่ พี่
อ่าแปะลองแปะเทปเชื่อมไปเลย
ติดตัวไปยังอ่าพี่
ไม่มีเพียบกับสี่
แปะข้างหน้าไปเลยก็ได้พี่โก้
เทปอยู่นี่ แปะข้างหน้าเลยก็ได้นะ